สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาเตรียมความพร้อมเชาวน์ปัญญานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการคมนาคมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ บอกเส้นทางคมนาคมได้ค่ะ บอกชื่อยานพาหนะชนิดต่างๆได้ค่ะ พัฒนาทักษะภาษาด้านการพูดและการฟังได้ค่ะ ใช้กล้ามเนื้อมือและตาได้คล่องค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงคมนาคมกันเลยค่ะ
คมนาคมคืออะไร เด็กๆจำไว้ให้ช่วยสัญจร จะไปไหนคิดดีๆก่อน จะไม่เร่ร่อน หลงทางไปไกล ทางน้ำเรือยนต์เรือพาย ทางบกง่ายได้รถเมล์รถไฟ ทางอากาศเครื่องบินเร็วไว เดินทางไปได้ ทุกที่ทุกทาง คมนาคมคืออะไร เด็กๆจำไว้ให้ช่วยสัญจร จะไปไหนคิดดีๆก่อน จะไม่เร่ร่อน หลงทางไปไกล ทางน้ำเรือยนต์เรือพาย ทางบกง่ายได้รถเมล์รถไฟ ทางอากาศเครื่องบินเร็วไว เดินทางไปได้ ทุกที่ทุกทาง
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากฟังเพลงแล้วนะคะ ค่ะ การคมนาคมนะคะ คือการเดินทางติดต่อขนส่งคนและสิ่งของต่างๆจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมีสามประเภทก็ได้แก่อะไรคะ ทางบกค่ะ ทางน้ำ ทางอากาศนั่นเองค่ะ สำหรับการเดินทางทางบกนะคะ ได้แก่ค่ะ รถยนต์ค่ะ รถบรรทุก รถมอเตอร์ไซค์ รถไฟ รถไฟฟ้า และรถสาธารณะต่างๆนะคะ สำหรับการเดินทางทางน้ำนะคะ เป็นการขนส่งที่มีราคาถูกที่สุดค่ะ ส่วนมากนะคะจะใช้ขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนักมาก และไม่ต้องการความรวดเร็วนักนะคะ การขนส่งทางน้ำแบ่งออกเป็นสองทางค่ะ แม่น้ำ ลำคลอง ทางชายฝั่งทะเล และมหาสมุทรนะคะ ได้แก่นะคะ เรือใบ เรือยนต์ เรือดำน้ำนั่นเองค่ะ สำหรับการเดินทางทางอากาศนะคะ ก็ได้แก่เครื่องบินค่ะ บอลลูน เฮลิคอปเตอร์นะคะ หลังจากเด็กๆที่ได้เรียนรู้การคมนาคมทั้งสามทางแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ เกมหารูปภาพตามคำสั่งหมวดยานพาหนะ มีสิบข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ แล่นได้ในน้ำค่ะ เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ รูปที่สอง เรือค่ะ ข้อที่สอง แล่นได้ต้องใช้น้ำมันเติม เฉลยรูปที่สอง จักรยานยนต์ค่ะ ข้อที่สาม ใช้ในการทำสงครามค่ะ เฉลยค่ะ รูปที่สาม รถถังค่ะ ข้อที่สี่ ใช้สำหรับจับผู้ร้ายค่ะ เฉลยค่ะ รูปที่สาม รถตำรวจค่ะ ข้อที่ห้า บินได้ในอวกาศค่ะ เฉลยค่ะ รูปที่หนึ่ง เครื่องบินค่ะ ข้อที่หก ใช้สำหรับเก็บขยะค่ะ เฉลยค่ะ รูปที่สอง รถเก็บขยะค่ะ ข้อที่เจ็ด แล่นได้ไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะ เฉลยค่ะ รูปที่สาม จักรยานค่ะ ข้อที่แปด ใช้สำหรับส่งไปยานอวกาศค่ะ เฉลยค่ะ รูปที่สอง จรวดค่ะ ข้อที่เก้า ใช้สำหรับขุดดินค่ะ เฉลยค่ะ รูปที่สาม รถแบ็คโฮค่ะ ข้อที่สิบ ใช้สำหรับดับเพลิงค่ะ เฉลยค่ะ รูปที่หนึ่ง รถดับเพลิงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันทุกข้อเลยใช่ไหมคะ สำหรับภาระงานในวันนี้นะคะ ในหนังสือการคมนาคมและการสื่อสารค่ะ หน้าที่หนึ่งค่ะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามค่ะ และใบงานนะคะ จงโยงภาพการคมนาคมกับยานพาหนะให้ถูกต้องค่ะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ